นะ นี่คือตัวละครใหม่ที่เพิ่มมา4ตัว อันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่โจมตีใกล้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระเอกของเรานะครับ ที่พัฒนามีค่ำส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยเพชฌฆาต โอ้ย ช่างมัน อันนี้ก็จะเป็นหน่วยเพชฌฆาตนะครับผม หน่วยเพชฌฆาตนะ โอเค เริ่ม cutscene เลย ทองเนี่ยสามารถยึดเมือง ยึดป้อมปราการที่ใกล้กับเมืองหลวงได้เนี่ย พวกมันเนี่ยก็เริ่มแผนใหม่ที่จะไปตีเมืองหลวงครั้งที่ 2 หลังจากรอบแรกล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า เขานั้นได้จับเชลยที่เป็นเมล่อนเอ้ยลุก ถึงเขาจะหลังหักแล้ว คือผมลุกไม่ไหวจริงๆนะครับเฮ้ยก็บอกให้ลุกไงวะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยก็บอกให้ลุกไงใจยิงหัวเลยวะ ที่นี่น่าเบื่อเยี่ย ครั้งต่อไปก็จะเป็นการไปตีเมืองหลวง ซึ่งพวกเขาต้องเตรียมแผนให้ดีก่อน โอเค มา เราพร้อมยัง เราพร้อมเต็มที่แล้ว โอเค ปลุกกำลังใจ พวกเรารักชาติ ตีได้ ตีเลย ลุย ก่อนที่เขาจะได้เดินทัพไปอย่างก้าวกระโดด แล้วก็มีคนมาเฝ้ายามด้วย ไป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  เร็วเร็วเร็วไปไป ไปไป ถึงเมืองหลวงแล้ว แล้วพวกเขาก็ได้มาถึงเมืองหลวง ที่มีการป้องกันระดับแข็งแกร่ง มา เอาเลย อ๋อ เรารู้แล้ว เรามีวิธี โอ้ย วิธีอะไร บอกมา นี่ไง เฮ้ย เราตีเลย ว้าย โอ้ย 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 โอ้ ลืมไป เราลืมตีไอ้นั่นนี่หว่า เสียสละแล้วจ้า เฮ้ย มึงออกไปสกปรก โอ้ย โอ้ย สุดท้ายพวกเขาก็โดนโจมตีอย่างไม่เป็นท่า เขานั้นก็ไม่สามารถบุกสำเร็จได้ ทำได้แค่เสียหายเล็กน้อย แต่ยังไม่รู้เลยว่ามันยังมีกำลังที่สอง ถ้าพร้อมแล้ว go ลุยไป พวกเราวิ่ง วิ่ง ตายแล้ว โอ๊ย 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 ช่วยด้วย ขอความช่วยเหลือ โอ้ เตะเตะเตะ ประกาศสักดาของครั้งนี้ เฮ้ย เราตี เฮ้ย แต่หารู้หรือไม่ว่า ถล่มอย่างไม่เป็นท่า ไปพวกมึงบุกเลยกูบาดเจ็บอยู่โอเคบาดเลยตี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  โอ้ยฐานไม่งแตกไปเลย เฮ้ย ไอ้ใครที่ไม่อยากตายมันก็ออกมาอย่างนี้ เฮ้ยมันยังไม่รู้อะไรเลยเฮ้ยลงมาดิ พวกมึงต้องตาย มึงจะตัวจะไป โว้ย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยมึงใครเนี่ย มึงคิดว่าตัวเองเท่เหรอ มึงเป็นใครกูไม่แคร์ไอ้สัตว์กูจะฟันหัวมึงอ่ะ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยมาแอคเท่โอ้เชิต ก็เลยโผล่มาแบบลับๆนี่ โอ้ยเหี้ยเฮ้ยมึงใครเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหยิบแม่ก็แม่กูหยิบแม่เลยโอ้ย แม่ ไป โอ้ย เอาละพวกนี้ โอ้ย เมลอนอีกทีโอ้ย คนตีน โอ้โอ้ ยืนยันเป็นคน แต่ ไอ้นี่ต่อแต่มันเฮ้ยมึงอ่ะ เตะเข้าไป ยอม พยายามสวนกลับบ้างแต่สวนอะไรไม่ได้เลย สรุปว่าวันนี้พวกฟักทองไม่สามารถยึดได้แต่ว่าเมลอนนั้นก็เกือบตาย เอออย่างน้อยมันก็ไม่ถึงสิ้นโลกแหละ แต่ไม่เป็นไร เขาคนนี้พาไปช่วย และเมืองหลวงก็กลับมาปลอดภัย อะนะ คน